ไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นเส้นลมเนี่ยถ้ามันไม่แล่นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยให้จัดกองลมธาตุใดธาตุหนึ่ง ก็คือ1ใน6กองนี่แหละกองใดกองหนึ่งที่มัน ส่งผลกับเส้นนั้น เข้าใจไหมเพราะว่าตัวลม6กองมันเป็นตัวส่งพิษทั้งหมดมันเป็นตัวแม่ของตัวเส้น10เพราะฉะนั้นถ้าเรากดถูกกองแล้วเส้น10กองนั้นก็จะออกไปทันที นะครับ อันนี้เดี๋ยวเวลากดจะได้เข้าใจนะเพราะว่าพูดไปบางทีก็จะงงเพราะว่า ผมไม่ได้พูดตามหลักสูตร แต่ผมพูดจากประสบการณ์ตรงมันจะต่างกันตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นแผนชาร์ตแต่ว่าตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์นะผมกำลังแก้ไขอยู่ พอดีกราฟิกเขาทำผิดนะกำลังแก้ไขรูปตัวนี้อยู่ ก็จะมีตัวสำคัญนี่แหละที่จะเกี่ยวข้องกับที่เราจะอบรมเพราะนั้นคนที่ผู้ป่วยที่มีภาวะเกี่ยวกับสโตรกก็ดีพวกอัมพฤกษ์อัมพาตก็ดีมักจะเกิดขึ้นจากสองเส้นนี้เป็นหลักครับก็คือเส้นสุมนากับเส้นกาลธารีใช่ไหมเพราะนั้นใน คัมภีร์โลกนิทานของอธิบดีกล่อมเขาจึงบันทึกเอาไว้ว่าถ้าเราจะรักษาให้เน้นที่ใจมือใจเท้า เห็นไหมถ้าใจมือใจเท้าคือจุดงานของเส้นสุมนา แต่ถ้าไป5นิ้วเป็นกาลธารี เพราะนั้นถ้าสองตัวนี้ถ้ามันโดนกระทบเมื่อไหร่แล้วเนี่ย มันจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการมือหงิกมืองอเข้ามา มีการเกร็งเข้ามานะครับ เพราะนั้นตัวนี้มันเกิดจากลมตัวหนึ่งที่เรียกว่าลมอหิงคาวาสหรือหิงคาวาสอยู่ในบันทึกของอธิบดีกล่อมบันทึกไว้ในเรื่องนาหารูที่เกี่ยวกับลมอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ตัวนี้มันมีหลักฐานแล้วผมก็เอามาใช้แล้วได้ผลนะครับได้ผลถ้าพิษตัวนี้ออกเมื่อไหร่ผู้ป่วยจะหายทันที จะเร็วด้วยเราไม่ต้องมานวดแขนนวดขาให้เหนื่อย นะครับเดี๋ยวว่ายังไงก็ต้องสอนให้ทำตัวนี้เพราะว่ามันเป็นแต่ว่าจะเจ็บหน่อยนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าพิษตัวนี้มันเป็นกรดมันไม่ได้เป็นก๊าซไม่ได้เป็นแก๊ส แต่แก๊สมันจะลอยตัวใช่ไหมท้องอืดแน่นท้องอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นกรดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ใต้สายรัดไส้ ใช่ไหมสายรัดไส้ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินกับคำว่าสายรัดไส้เนาะจริงๆสายรัดไส้เนี่ยก็คืออันตะคุนังนั่นแหละ ทีนี้พอปัจจุบันเปลี่ยนจาก อันตังเป็นไส้เล็กอันตะคุนังเป็นไส้ใหญ่แต่โบราณเนี่ยอันตังเข้าหมายถึงเส้นลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กก็คือไส้ใหญ่ไส้น้อยรวมกันพออันตะคุนังเข้าหมายถึงสายรัดไส้ ทีนี้ถ้าเราดูจากอนาโตมีเราจะเข้าใจเนาะมันจะมีตัวแผงตัวที่เป็นตัวรัดลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ตัวที่เป็นแผงยืดเข้าไปเกาะอยู่สันหลังตรงนั้นแหละก็เรียกว่าสายรัดไส้ ตัวนี้เป็นตัวต้นเหตุของอาการป่วยทุกชนิดเลยในท้องเราเถาดานก็เกิดจากตัวนี้ ไอ้แผ่นที่มันอยู่ในช่องท้องที่เป็นตัวคือตัวแผงที่ยืดลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตัวนี้แหละก็เรียกว่าสายรัดไส้เนี่ยมันก็เหมือนกับผ้าม่านที่พับไปพับมาถ้าเวลาที่มันติดกันเมื่อไหร่นะมันจะเป็นแผ่นทึบๆเนี่ยแหละที่เราเรียกกันอ่ะเนี่ยก็คือตัวนี้ คือสายรัดไส้มันติดกันอ่ะมันก็เลยทำให้มีการ กักลมที่เป็นพิษไว้ข้างในทีนี้ลมตัวนี้มันไม่ได้กักพิษธรรมดาเพราะในนั้นมันจะมีเมือกที่เป็นน้ำมันจะกลายเป็นกรดขึ้นมาพอกรดตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไปกระทบการทำงานของเส้นประสาททั้งสันหลังเลยเห็นไหมพวกที่เป็นโรคจิตเภททั้งหลายก็มาจากพวกนี้แหละ ถ้าไม่เชื่อนะเวลาอะไรกดนะมันจะดิ้นเหมือนงู ปิดตัวเลยเดี๋ยวคอยดูจะต้องมีคนเป็นพุทธยักษ์เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ดิ้นแน่นอนแล้วก็ร้องกรี๊ดเลย เนี่ยคือมีบันทึกในโบราณบางครั้งเรามาดูว่าเอ๊ะทำไม คนโบราณเขารู้ได้ยังไง นะครับแสดงว่าการสังเกตเขาเยอะไหมเยอะเนาะ เยอะมากเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมถึงบอกว่าเรื่องลมเป็นเรื่องสำคัญของการนวด ถ้าเราสามารถขจัดพิษลมที่เป็นแก๊สเป็นกรดออกจากร่างกายได้มากเท่าไหร่ เนื้อเยื่อทั้งหลายมันจะสบายตัวเพราะเลือดไปเลี้ยงได้สบายไม่งั้นเลือดจะเป็นพิษ ตัวนี้มันเป็นเรื่องที่สนุกผมค้นคว้าจนสนุกมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้เห็นอาการของผู้ป่วยที่มาหาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันทำให้เรา ต้องติดตามว่ามันคืออะไร แล้วมันก็บังเอิญมาเจอพบอยู่ในบันทึกแผ่นนวดทุกเล่ม ที่มันบันทึกไว้แต่เราไม่เข้าใจเข้าใจไหม มันนั้นชื่อลมต่างๆที่ในโบราณก็พูดเนี่ยก็เป็นลักษณะการเปรียบเปรยว่าอาการแบบนี้เหมือนยักษ์เห็นไหมคนป่วยหน้าตาดูไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็พูดถึงยักษ์ก็คือตัวนี้แหละ พอเป็นราชยักษ์ก็หมายถึงว่าไอตลอดเวลาไอไม่หยุดก็เรียกราชยักษ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลมที่สำคัญที่อยู่ในร่างกายเราส่วนใหญ่เราจะป่วยเรื่องลมปัตตคาตทั้งนั้นแหละ ทีนี้พอพูดถึงปัตตคาตทุกคนก็จะถามว่าแล้วปัตตรัสคืออะไรใช่ไหมส่วนใหญ่ทุกคนจะมีคำถามตัวนี้จริงๆคำว่าปัสสรัตเป็นอามันเป็นคำกริยาที่แปลว่ากระทบเท่านั้นเองกระทบเส้นกระทบกระดูกกระทบลำไส้กระทบอะไรมันเป็นกริยาที่ถูกกระทบ เช่นเวลาเกี่ยวกับปัตตคาตก็คืออาการเคล็ดขัดยอกทั้งหลาย ไป กระทบที่เส้นอะไรเส้นเอ็นระยาง ก็คือนาหารูที่ตัวที่เป็นเอ็นระยางตัวที่เคลื่อนไหวร่างกายเราโดนกระทบมันก็เกิดอาการเคล็ดขัดยอก เห็นไหมถ้าเราไปอ่านในโลกนิทานเราจะเข้าใจว่าถ้าบรรยายมาแบบไหน จะเข้าใจทันที นะเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผม จะกดท้องก่อน คือถ้าไม่กดท้องก่อนเนี่ย เราจะไม่รู้เนาะตัวนี้นี่คือวิธีการตรวจท้องนะโดยคร่าวๆให้ดูนะถ้าอยู่ใต้ลิ้นปี่นะใต้ลิ้นปี่ทุกคนดูในแผ่นชาร์ตเนาะก็จะมีเป็นดานลมเถาดานนะครับ นะดานลมเถาดานเป็นลมสันดาน แล้วก็เป็นลมดานตะคุณ ถ้าลมดานตะคุณแสดงว่ากระทบเลือดไหม เพราะนั้นถ้าหากว่ากระทบเลือดมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยคำว่าดานตะคุณเนี่ยทำให้เส้นเลือดมันตีบจากด้านนอกนะ ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าเส้นเลือดตีบจากด้านในอย่างเดียวไม่ใช่นะตีบด้านนอกเพราะว่าพิษลมเป็นกรดทำให้หลอดเลือดมันบีบตัว ตัวนี้จะทำให้การไหลเวียนเลือดมันช้า ดังนั้นเขาก็จะบอกว่าเราเป็นโลหิตจางทั้งที่ไม่ใช่นะเกิดจากหลอดเลือดมันตีบ จากด้านนอกมันก็คือมันโดนกดทำให้มันบีบตัวลง เพราะนั้นถ้าเราสามารถเอาตัวนี้ออกได้หลอดเลือดก็จะขยายตัวขึ้นเอง นะครับ แล้วก็มีซ้ายขวาของสุมาณาก็คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าตำแหน่งเนี้ยถ้าคนที่เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตหรือสโตรกมาเนี่ยให้เราคลำบริเวณตำแหน่งนี้เลยเราจะเห็นว่าพบว่ามันเป็นขอดเป็นก้อนอยู่ นั่นคือหลอดเลือด มันโดน หดตัวเข้ามาด้วยลมอหิงคาวาสนี่แหละ มันจะขอดเข้ามาเป็นปมเลย ถ้าเป็นอัมพฤกษ์ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของผู้ป่วยถ้าเป็นอัมพาตก็จะอยู่ฝั่งขวามือ อันนี้เราจะ ตรวจยังไงก็เจอถ้าคนที่เป็นนะ ทีนี้ถ้าคนที่ไม่เป็นเนี่ยเราก็ต้องระวังป้องกัน นะครับ ทีนี้นอกนั้นก็ถ้าตามชายโครงซ้ายขวาก็จะมีอาการจุกเสียด จุกและเสียดถ้าเรากด ลงไปในเสียดท้องจุกท้องบางทีขึ้นมาอันนี้คือลมปัตตคาต ทีนี้พอลงมาใต้สะดือเนี่ย ก็จะมีอาการเสียดท้อง จุกท้องมวนท้องอาการจะพบอย่างนี้ แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นอาการมดลูกโตมดลูกต่ำอะไรพวกนี้นะ ส่วนสะดือซ้ายขวาก็จะเป็นตำแหน่งของปีกมดลูก ดังนั้นเวลาคลำตรงปีกมดลูกเนี่ยถ้าพบอะไรที่เป็นก้อนผิดปกติ คือว่ากดไปแข็งๆเป็นกลมๆแล้วห้ามนวด ให้เราต้องส่งต่อนะครับให้เขาไปตรวจภายในเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเนื้องอก ดังนั้นเราอย่าไปคิดว่ากดหายนะฮะไม่เราต้องตรวจเพื่อการระวังป้องกัน ในส่วนนี้นะแต่ถ้าเรากดไปแล้วซ้ายขวามันอุ่นๆร้อนๆอันนั้นมันไม่ต้องอันนี้เป็นเรื่องปกติครับแสดงว่ารอบเดือนใกล้มานะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเหนียวบางคนจะมีอาการก็เรียกว่ามดลูกตกเนาะมดลูกตกเนี่ย ในเราจะส่วนใหญ่จะเรียกมดลูกตะแคงมดลูกเบี่ยงอะไรเนี่ยแต่ในแผนนวดเขาเรียกลมพยัคฆติวาโย เป็นลมพยัคฆติวาโยก็คือเอ็นเหนียวจมเข้าในเอ็นดำลึงตัวนี้ก็จะปวดร้าวไปสีข้างทะลุหลัง นะเขาคนไหนที่เป็นอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้แหละเอ็นเหนียวนี่คือแก้ง่ายนะครับแค่ยืดให้เอ็นมันหลุดออกจากปีกมดลูกมันก็จะลอยตัวขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็มีส่วนตรงนี้แหละที่เราพบว่าสำคัญนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องของก่อนเราก็จะไม่ได้เอามาพูดที่นี่เนาะ ก่อนตัวใหญ่เราไปเรียกเป็นกระใสกันจริงๆคือเรื่องก่อน เป็นเรื่องของความเสื่อมทางเพศหรือผู้ที่ไม่มีบุตรยากอะไรอันนั้นเขาว่าไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เราจะมาพูดเฉพาะในส่วนของการตรวจท้องที่เราจะต้องทำก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจท้องเราจะกด แนวจุดของเส้นไม่แล่นเลย นะครับเพราะว่ามันกดไปแล้วมันจะเสียดท้องจุกท้องจะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือให้ฝึกตรวจท้องแบบนี้ตรวจกันเองเลยจับผู้ตรวจกันเองว่าพอเราแตะ3นิ้วแนบลงไปเลย ให้ลงไปประมาณ1องคุลีหรือ2องคุลีก็ได้ถ้าคนไหนท้องโตๆก็2องคุลีครึ่งลงไปเพื่อให้รู้ความผิดปกติในช่องท้อง อันนี้เป็นการระวังป้องกันมันอยู่ ในแผนนวดของอันตรพฤกษ์อยู่แล้ว ที่เกิดจากธาตุดินผิดธาตุดินน้ำลมไฟผิดปกตินั่นแหละ ทีนี้ถ้ากดลงไปแล้วมีความรู้สึกว่าแข็งตึงจิกไม่เก็บมันแสดงว่าธาตุดินผิดปกติ นะครับทีนี้วันนี้ผมจะให้ทุกคนตรวจท้องก่อนในช่วงเช้าเนี่ยตรวจท้องแล้วค่อยมาสาแหลกท้องตัวนี้นะ ไม่มีรูปตัวนี้ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เขียนสดให้เนาะ ก็ต้องมีอาสาสมัคร โชว์พุงสักหน่อยแล้วผมจะเขียนเส้นให้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เราจะกดให้ดูนะครับ